สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับมา ร้อยมาลัยซีกดอกรักนะครับ วันนี้จะเป็นการร้อยมาลัยซีกดอกรักยกตานะครับ ดอกรักที่เราใช้ วันนี้นะครับ จะเป็นดอกรักที่ซื้อมาจากร้านขายดอกไม้นะครับ จะเป็นพันธุ์ รักตุ้มนะครับ ก่อนที่เราจะร้อยนะครับ เราก็มาแยก กลีบดอกรักออกก่อนนะครับ โดยจะ แยกกลีบขาว อันนี้ แยกกลีบขาว จากตัว ออกจากตัวแกนก่อนนะครับ เวลาแยกเพื่อนๆก็ควรเหลือเนื้อแกนไว้ให้ ได้ร้อยง่ายก่อนนะครับ แยกไปตามปริมาณที่เราจะใช้เลยนะครับ
คนที่อยู่ในห้องเสร็จแล้วเนาะ นี่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แยกออกแล้วก็ให้เหลือส่วนแกนไว้ แยกไว้อีก ใน ร่องในช่องกล่องอีกอันนึงนะครับ นี่จะให้ดูในการ แยกแบบอย่างเร็วนะครับ ก็คือ เด็ดกลีบออกมาให้ ออกจากตัวแกนนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าจุกเขียวก็ได้นะครับ จุกดอกรัก
เพชรคะ
เมื่อเราแกะดอกรักได้ตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะใช้ในการนำมาเป็นไส้ในร้อยมาลัยซีกดอกรักยกตานะครับ จะเป็น วันนี้จะใช้ดอกบานไม่โรยนะครับ บานไม่โรยสีชมพู จำนวนที่ใช้ก็ใช้อยู่ที่6ดอกนะครับ เลือกเอาดอกที่มีขนาดกลางๆนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ เด็ดกลีบออกบางส่วน หรือจะเรียก อีกอย่างหนึ่งว่าวิธีการกรองดอกบานไม่โรยนะครับ เด็ดกลีบเรียงออกแล้วก็ เด็ด ตัวกลีบ ให้เหลือแต่ส่วนบริเวณตรงกลางนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ
เสร็จยังในห้องเสร็จยังเสร็จแล้ว
เพื่อนๆเวลาเด็ดก็อย่าใจร้อนนะครับ ให้ค่อยเด็ดทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็ วนมาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวแล้วค่ะ คนใด นักกรเสร็จยัง มงคล เสร็จแล้วนะ
เราก็ได้ดอกรักที่พร้อมจะใส่ตัว
โดย
มาลัยซีกยกลายของเราแล้วนะครับ
มาความเป็นมาของการแสดง
แบบนี้ ก่อนที่เราจะร้อยดอกรักนะครับ เราเอาตัวกลีบขาวเนี่ยนะครับ มา ผสมกับแป้งก่อนเล็กน้อยนะครับ แป้งที่ใช้จะเป็นแป้ง ทาหน้าหรือแป้งเด็กนะครับ ผสมในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับ
ไม่เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ไม่เสร็จนะคะไม่เรียนในห้องเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ไปนิดนึงนะครับ
แล้วนะคะ
แล้วก็ทำการปิดฝา เขย่าเขย่าให้แป้งกับดอกรักเข้ากันนะครับ เราก็จะได้ตัว ดอกรักคลุกแป้งนะครับ จะดู ว่ามันจะขาวกว่าดอกรักที่เราแกะไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ กันไม่ให้ดอกรักเกิด เขาเรียกว่าเกิดอาการขึ้นสนิมหรือดอกดำง่ายนะครับ ส่วนดอกรักที่เรายังไม่คลุกเราก็เก็บแยกไว้อีกต่างหากนะครับ นี้เราได้ดอกรักที่คลุกแล้ว ต่อไปก่อนจะทำตัว ร้อยมาลัยนะครับ เราต้องมาทำแป้นก่อนนะครับ ฉีกดอกรักที่มีขนาด ประมาณ1 เซนก็ได้นะครับ พับขึ้นไปตั้งฉากเพื่อที่เราจะทำแป้นนะครับ แล้วก็พับม้วนลงมา พับทบไปฝั่งซ้าย แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะครับ ทำแป้นแบบนี้มันจะไม่เปลืองตัวเศษใบตองนะครับ เราสามารถใช้ใบตองที่เป็นเศษ ที่เหลือจากการทำงานก็ได้นะครับ มาเป็นแป้น แล้วก็ม้วนกลับมาสอดตรงนี้ เราก็จะได้แป้นใบตองเตรียมร้อยมาลัยแล้วนะครับ แล้วก็เข็มตัวเข็มที่ผมใช้นี้จะเป็นเข็มดำเบอร์18นะครับ หรือว่าเพื่อนสามารถ หาซื้อเข็มตามร้าน ขาย อุปกรณ์เครื่องเขียนได้นะครับ อันนั้นจะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เมื่อเสียบแป้นเข้ากับเข็มเสร็จแล้ว ก่อนจะร้อยทุกครั้งนะครับ เพื่อนต้องทาวัสลีนกับเข็มนะครับ ทาเพื่อที่เวลาเราร้อยเราจะร้อยง่ายนะครับ วัสดุที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ก็พร้อมทำการร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวกลีบขาว แล้วก็ ตัว แกนรักหรือจุกรักนะครับ แล้วก็จะเป็นดอกบานไว้โดยที่กรองแล้วนะครับ มาร้อยเลยนะ ชั้นแรกนะครับ จะใส่ตัว กลีบขาว4กลีบก่อนนะครับ แถวแรก ร้อยให้อยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ โดยกลีบจะ ต่อกันมา วิธีเรียงกลีบก็คือร้อยเรียงลงมาต่อกันนะครับ อันนี้จะได้แถวแรกนะครับ แถวต่อไป ร้อยให้ได้3กลีบนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่ขอเวลาเดินไปห้อง 5/5ก่อน ค่ะ พี่เพิ่งสอน6/3เสร็จ
กลีบของชั้นที่2ก็เรียงลงมา ให้อยู่ในลักษณะที่สับบางนะครับของ แถวด้านล่างนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่โฟกัสเท่าไหร่ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็คือ4กลีบนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่ถนัดเพื่อนๆก็ ร้อยลงมา ให้ได้4กลีบแล้วค่อยเรียงกันก็ได้นะครับ ได้แล้ว4กลีบ
ใหญ่ มาก
นี่ทำการเรียงลงนะครับ กลีบแรกของแถวที่3ก็ให้ ตรงกับ กลีบ แรกของแถวแรกนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ต่อไปก็คือจะเริ่มขึ้นลายแล้วนะครับ ร้อยกลีบขาวลงมา1กลีบ จากนั้นก็ร้อยตัว แกนดอกรัก สีเขียวลงมา อยู่1กลีบ แล้วก็ตามด้วย กลีบขาว1กลีบ แถวต่อไปนะครับร้อยกลีบขาว1กลีบ ตามด้วย แกนรัก2แล้วก็ตามด้วย กลีบขาว1กลีบนะครับ ทีนี้แถวนี้จะเริ่มใส่ แถวต่อไปคือจะได้ใส่ดอกบานไม่โรยเป็นไส้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ร้อยตัว แกนเขียวมา วางไว้ ในร่องกลางตรงนี้ เรานำดอกบานไม่โรยนะครับ นำมาเทียบให้มันอยู่ในลักษณะที่โผล่ออกจาก ตัวมาลัยเรานิดนึง ได้ระยะเราก็ มาเสียบ กับเข็มลงมา แถวนี้ก็จะตามด้วยตัว แกนเขียว1กลีบ ถ้าเข็มมันฝืดเพื่อนก็นำสามารถ ทาวัสลีน ใส่เข็มได้เพิ่มนะครับ ต่อไปก็คือ ใส่กลีบขาว1กลีบ นี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับต่อไปก็คือ
คนที่เรียนออนไลน์เมื่อวาน
กลีบเขียว
เพื่อนเรื่องแรง
2ตามด้วย กลีบขาวนะครับ
เพื่อนที่เรียนออนไลน์ไม่ได้ดู
1กลีบ จากนั้นนะครับแถวต่อไปก็มาใส่กลีบขาว1กลีบบริเวณตรงนี้นะครับใกล้จุกเขียว แล้วก็เราจะใส่ตัวแกนเขียว1กลีบตรงนี้ตรงยอด
ไม่เคยค่ะ
ต่อไปตามด้วย กลีบขาว1กลีบ แถวนี้ก็จบไปแล้วต่อไปก็คือ ทำการเริ่มจบในตาที่1จะร้อยตัวกลีบขาว 4กลีบ แล้วก็อีกแถวต่อไปก็คือจะร้อยกลีบขาว3กลีบนะครับ
ใช่ค่ะ
จบตาที่ กลีบขาว2กลีบนะครับไป2แถวนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงหน่อยนะครับในการร้อยมาลัย ถ้าใครๆถ้าเพื่อนๆงงก็สามารถวนดูคลิปได้อีกรอบนะครับ อันนี้แถวนี้ อันนี้คือเป็นการจบ1ตานะครับร้อยดอกรัก4กลีบ1แถวตามด้วยดอกรักกลีบขาว3กลีบนะครับ
นี่เสียงนิชาดังมาก
อันนี้เราก็จะได้ มาลัยซีกดอกรักยกตาของเรา1ตาแล้วนะครับ ส่วนเกินตรงนี้ก็ตัดออกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการเริ่ม ตาที่2โดยการเหมือนเริ่มร้อยตั้งแต่แถวแรกนะครับ ขึ้นมาจนจบตานะครับ
ทำไมดูเยอะ
อันนี้จะร้อยให้ดูแบบเร็วๆเลยนะครับ เหมือนเราเริ่มแถวแรกของด้านล่างนะครับ แถวแรกก็คือ4กลีบร้อยให้ได้4กลีบในแถว ถัดมานะครับ แถวต่อไป3กลีบนะครับ พยายามร้อยมาลัยให้อยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมนะครับ มาลัยซีกในลักษณะนี้ก็คือสามารถนำไปรัดกลวย
เห็นค่ะ
หรือว่ารัดพานได้นะครับ พอได้3กลีบแล้วแถวต่อไปก็คือ ใส่4กลีบนะครับ เราจะได้เริ่มทำตาที่2ได้นะครับ อันนี้ดอกรักขาด ได้แล้วเราก็เริ่มขึ้น ลายเลยนะครับ ใส่ ดอกรัก กลีบขาว1แล้วก็ตัวแกน1กลีบ
จริงเหรอ
กลีบขาว1 แถวต่อไปก็คือกลีบขาว1กลีบ แล้วก็ตัวแกน2แถวต่อไปก็คือใส่กลีบ เขียว1นะครับ บางทีผมอาจจะพูดผิดพูด สลับกันไปสลับกันมาเพื่อนก็ดูคลิปตามแล้วก็เพื่อนสังเกตด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย ทีนี้เราจะมาใส่ดอกบานไม่โรยแล้วก็เอาดอกบานไม่โรยนะครับมาเทียบดู ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ร้อยใส่เข็ม เอาลงมา แล้วดันให้มันเข้ากันโดยเข้าในล็อกนะครับแล้วก็ตามด้วย แกนรัก ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการจบตา โดยการร้อยดอกกลีบรักสีขาว ตามด้วย ตัวแกนรัก2อัน2กลีบนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลีบขาว1กลีบ นี่แถวนี้ ตามด้วยกลีบขาวตรงกลางก็จะใส่แกน แล้วก็กลีบขาวนะครับ ทีนี้จบตานี้ก็คือ ใส่กลีบรัก4กลีบแถวนี้ ดอกรัก4กลีบ แถวสุดท้ายก็คือใส่ดอกรัก3กลีบนะครับ อันนี้คือจบตาที่2นะครับ ทำไมถึงต้องทำเริ่มต้นเป็น3แถวแล้วก็จบด้วย2แถว เพราะเวลาเมื่อ เรานำมาลัยมามัดต่อกันนะครับ ตัวเริ่มต้นกับตัวที่เราจบ รอยต่อจะมีระยะห่างเท่ากับแต่ละตาที่เรา ร้อยนะครับ อันนี้ เข้าใจตรงกันเนาะ พอเวลาเรามัดมาลัยแล้วเราจะให้มาลัยที่เรา มัดในใบสีหรือพาน ขันหมากหรือว่าที่เรารัดในอันอื่น ความสวยงามในมุม360องศาคือ มุมรอบก็จะมีความสวยงามเสมอกันนะครับ เราก็ร้อยแบบนี้นะครับ ตามความยาวที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะร้อยให้ได้อยู่ที่6ตานะครับ นี้เราก็ร้อยมาจนถึงตาที่6แล้วนะครับ
เหมือนผู้ใหญ่นั่งขี้บนหัวเด็ก
แถวที่ต่อจากใส่ดอกบานไม่โรยนะครับ
เอ็นหัวเด็ก
ก็จะ เริ่มที่ดอกรักหนึ่งกลีบแล้วก็แกน2กลีบตามด้วยดอกรักขาว1กลีบนะครับ แถวต่อไปคือใส่กลีบขาว1กลีบก็คือ แล้วก็ตามด้วยแกนให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตามด้วยกลีบขาวแล้วก็เราปิดด้วย กลีบขาวล้วนนะครับ2แถว
อยู่นิ่งปกติ ตัวเองหนาวขนาดนั้นเลยเหรอเหนือใหม่ เขาไม่เห็นหนาวเลย
เราก็ได้มาลัยครบทั้ง เส้นนี้ครบทั้ง6ตาแล้วนะครับ ตามความยาวที่เราต้องการ
นี่แต่ว่าแขนหัก
ที่มาลัยเส้นนี้นะครับ เราก็จะนำไป ใช้ในการติดผมเจ้าสาว เมื่อที่เราร้อยเสร็จแล้วนะครับ ใน ทั้งสองด้านเราจะใส่ตัว
เริ่มช้าแล้ว
ดอกรักที่เป็นดอกนะครับ อันนี้ใส่ด้านบนนะครับ
ต่อไปขาเลย
แล้วก็ดึงแป้นออก อันนี้เราจะใส่ ตัวดอกอีกด้านล่างนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้ ต่อไปก็คือวิธีการ รูดนะครับ เราจะใช้ด้ายที่เรียกว่าด้ายดิบนะครับ เส้นก็จะใหญ่พอสมควร ใช้เป็นเส้นคู่นะครับนำตัว ด้ายดิบนะครับมา ใส่กับ ก้นเข็มนะครับ แล้วก็ ให้มีความยาวพอสมควรนะครับให้ยาวกว่า กะว่ายาวกว่าตัวมาลัยที่เราร้อยนะครับ อยู่ในประมาณนี้ ดึงปลายเชือกให้เท่ากันนะครับ ก่อนจะ รูดก็ นำวัสลีนมาทา ทั้งเชือกทั้งเข็มนะครับให้เรียบร้อยก่อนจะรูด ใช้ตัวครีมหนีบตรงปลายนะครับ ทีนี้ก่อนจะรูดในส่วนของดอกรักด้านล่างนะครับเราจะดึงลงมาก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ดอกรักของเรา แตกนะครับแล้วก็ทำการ
นี่หนูไม่
ดึง มาลัยลงมาใส่เชือกนะครับ อยู่ในลักษณะนี้
ตลอดเลย
เราก็จะได้มาลัยที่ ใช้ในการติดผมเจ้าสาวนะครับ นี้จะเป็นมาลัยซีกดอกรักนะครับ
เขียนหมดเลยใช่ไหมคะ
ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา ติดตามในช่อง DIY Baysri นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับข้างหน้ามีคลิปวิดีโออะไรดีๆก็จะมา ทำให้เพื่อนๆดูอีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ